มากินข้าวเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลูกสาวมาหา ซื้อกับข้าวมาให้แม่กับน้องกิน นี่ล่ะ อันนี้เป็นผัก อันนี้ผักออร์แกนิกค่ะ ผักออร์แกนิก ผักออร์แกนิก นี่ แม่สิกินหยังก่อนนะ เมี่ยงปลาติ
บ่ได้ค่าร้องเพลง
มีฮอดเพลงค่ะ บ่เป็นหยังดอก
เมื่อยเพลง
บ่เป็นหยังดอกเพลง
หวาน
ไปกินปลา
ปลาเผา
กินปลาเผาด้วยนี่
กินกินมันเหรอ
โอ้
ไอ้มือ อันนี้
ถึงสะตอบ่ล่ะลูก
เริ่มเลยถึง
สะตอ ท่านได้เห็น
สะตอเม็ดใหญ่ๆ
เสือกอะไรคือกันบัดนี้
ท่านได้ชิมเลย
อันนี้น้ำจิ้มยัง ใส่น้ำจิ้มนี่ติ
ครับ กระถินใหญ่ตัวนี้
เอาผักปะ สลัด
เอา
นี่ปะ ตาก็สิปิดมัน
ใหญ่จ้ะ
เป็นสิ สิหลับ ตาสิหลับแล้ว แจ่ว น้ำจิ้มแจ่วปลา
อันนี้
แต่สิกินแซ่บ
ตำบักหุ่งแม่ไทยไปวะ หอม
อร่อย
หอยนางรม สดๆ น้ำจิ้ม อันนี้ หอม หอมทอด แล้วก็ยังอยู่
พริกเผา
พริกเผาค่ะ 3 นาทีแล้วพอแล้ว